ยาย ส่งแนวฮ้อนๆ มาให้กินแหน่ จักนอนวะ
เออ เออ แนวฮ้อนๆ วะติ
เออ
รอแป๊บ ไปต้มน้ำฮ้อนก่อน
ได้แล้วบ่
เออ เออ กำลังไป ส่งซ่ามาให้ เอา เจ้าเป่าเฮ็ดหยัง
ฮ้อนเลยเนาะ
เอ้า เมื่อกี้นี่เจ้าก็บอกข่อยว่าอยากกินอันน้ำฮ้อนๆ บ่แม่นบ่
มันก็ฮ้อนโพด
โอ้ย คันอยากกินอันเย็น เจ้าเป็นหยังจั่งบอกให้ข่อยไปต้มน้ำฮ้อน เจ้าคือบ่ให้ข่อยส่งใส่น้ำเย็นโลด เสียเวลา โอ้ ลีลาขนาดเนาะคนนี่เนาะ อยากกินฮ้อนๆ เอามาให้กินแล้วเพิ่นเป่า โอ้ กวนคัก เออ กิน กินลงไป ห้ามเป่า อยากกินฮ้อนแหม เออ ยังไม่เป่าให้มันเย็นอยู่ เฮ้ย ยาก